พอเข้ามานั่งภายในแล้วนะ นั่งกว้างขวางสบายมาก รู้สึกสปอร์ตมาก
ฝากติดตาม Facebook Fanpage ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่ด้วยนะคะ เพจนี้มีแต่รถดีๆ สวยๆ เข้าทุกวันเลยค่ะ
ครับวันนี้มาพบกับแฟซ่าอาร์มโฮมคาร์สาขาสะพานสี่นะครับผมแล้วก็พบกับ
สวัสดีค่ะ นิ่มค่ะอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่ค่ะ
เอาละครับวันนี้มาพบกับเจ้า Honda Brio นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมอ่ามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับผมเป็นกระจังหน้าของเขานะครับผมตัดด้วยโครเมียมแล้วก็สีดำอ่าโลโก้ของเขาเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็ มาที่ต่อด้วยเลยที่ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมของ Brio เลยตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นตัวตัวนี้อ่าไม่มีไฟตัดหมอกเนาะอ่าไม่มีไฟตัดหมอกเป็นกระจังหน้าของเขาเป็นรูๆอย่างนี้เลยอ่ะเป็นชั้นอ่ะ ครับผม อ่ารังผึ้งเลยนะครับผม แล้วก็มาดูที่ ล้อเลยนะครับล้อเป็น ซี อี ยี่สิบแปด นะครับผมขอบสิบห้า จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นกระจกกระจกปรับไฟฟ้านะครับผมคันนี้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ นี่แล้วคือออปชันของเขาเลยก็คือตัวนี้นะครับ เป็นโครเมียมตัดด้วยโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับ กันศาสตร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอ่าดูออปชันของเขานะครับนี่ อ่า แล้วดูไฟของเขาเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวไฟของเขาเป็นไฟสีแดงตัดด้วยกับขาว ไฟด้านหลังนะครับผมเป็นไฟกลมๆนะครับตัวนี้เป็นไฟกลมของเขาของเป็นเป็นตูดตัดของ Brio เลยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นใส่สปอยเลอร์ให้ด้วยให้พร้อมแล้วกับไฟเบรกเนาะ อันนี้ สับง่ายๆเลยเขาเรียกว่า หลังฉลามแล้วกันอ่านะครับผมแล้วก็มีท่อ มีท่ออ่าพร้อมซิ่งอยู่แล้วคันนี้เนาะ อ่าตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ อ่าติดให้เรียบร้อยแล้ว ที่ฝาน้ำมัน ของเขาก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับของ Brio เลยอ่ะ Brio เลยแล้วก็ที่จับ เป็นโครเมียมเลย เหมือนเดิมครับอ่าที่โครเมียมเหมือนเดิม
โครงสร้างภายในนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์ตเรียงสวยเลยค่ะ ไม่มีชนไม่มีบุบนะคะ รถมือสองต้องเช็คอย่างนี้นะคะ ด้านข้างประตูนะคะ เป็นปรับกระจกไฟฟ้า นี่เลย เป็นสีดำทั้งแถบนะคะ เข้ามาดูภายในกันจ้ะ พอเข้ามานั่งภายในแล้วนะ นั่งกว้างขวางสบายมาก รู้สึกสปอร์ตมาก คอนโซลของเราใสกิ๊กเลยค่ะ จะมีแอร์แบ็กสองจุดก็คือตรงนี้ แล้วก็ที่พวงมาลัยหนึ่งจุด คอนโซลด้านหน้า ตกแต่งด้วยเคฟล่าดำนะคะ สวยงาม ตัดขอบด้วยนี่เลย สวยงามมาก ในส่วนของเครื่องเล่นของเรา เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม AUX แล้วในส่วนของด้านล่างมีช่องว่างให้ด้วย ตรงนี้ก็ USB ที่วางแก้ว ระบบเกียร์เป็นระบบออโต้นะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์ของเราอยู่ที่ ห้าหมื่น นิดๆเอง เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคันนะคะ เบาะผ้าทั้งคันเลย นิ่ม ในส่วนของกระจกมองหลังตรงนี้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เป็นกล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้เลย ในส่วนกระจกมองหลังตรงนี้ ของด้านหลังนะคะ กว้างมากเลยนี่ มามาดูใกล้ๆค่ะอ๋อในส่วนของด้านหลังพับเบาะได้ด้วยนะ นอนได้ ใส่สัมภาระได้เยอะมาก ในส่วนของด้านหลัง มีล้ออะไหล่ด้วยนะคะ ล้ออะไหล่อยู่นี่นะ เครื่องมือครบค่ะ
มาพบกับห้องเครื่องเลยนะครับผม มา มาดูห้องเครื่องกัน มาดูห้องเครื่องเจ้า Brio คันนี้กันนะครับผม ห้องเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับผม คันนี้คานหน้าของเขาเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับผม มาร์คยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครบเลยเห็นเห็นเม็ดอาร์คใช่ไหมนี่เม็ดอาร์คเรียงสวยมากเลยเนาะ อ่า เม็ดอาร์คเรียงสวยมากลูกน็อต น็อตของเขา อ่า
มีกันแดดน้ำเข้านะนี่
มีหมดเลย น็อตของเขาดูแบต แบตก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเนาะ ทางเราเนาะทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว ภายในดูรวมแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเครื่องตัวนี้เป็นตัวกันความร้อนนะครับ ยังติดอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นรูรูนี่กลมเหมือนเดิมนะครับอ่ะรูนี่กลมหมดเลยเห็นไหมรูกลมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยมีรอยเม็ดอาร์คเห็นไหมรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ใช่ไหมอ่าเรามีรอยเม็ดอาร์คหมดเลยเห็นใช่ไหมอ่าเจ้าคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีชนหน้าแน่นอนเลยนะครับผมคันนี้ อ่าคันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับภายนอกภายใน เพื่อนๆเป็นไงบ้างรถคันนี้ราคาอยู่ที่ พี่นิ่มเรียกบอกราคาเอ้าไปไหนพิธีกรเราอ่าเซลล์เราไปไหนเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะคันนี้
อะไรนะคันนี้อีจิวตาแจ๋วคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง
ผ่อนเท่าไหร่
เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใครที่ชอบใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ที่ช่องรถมือสองสะพานสี่ฟรีดาวด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อที่ Facebook Page ร้านได้เลยนะคะ ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่นะคะ หรือติดต่อทางช่องเพจ ไลน์ แอดนะคะ แอดอัมโฮมคาร์หนึ่งนะคะ หรือถ้าใครอยากจะมาดูรถตัวจริง รถสวยๆที่เต็นท์รถของเรานะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยนะคะว่าอัมโฮมคาร์สาขาสาม มันจะปักหมุดพามาหาที่นี่เลยนะคะถ้าใครนะคะชอบหรือสนใจที่จะออกรถกับเราฝากด้วยนะคะ กด subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้ให้เราด้วยนะคะ